สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันนี่ครับ เผอิญผมเดินมาเจอกับไอ้ ต้นปอกระบิดครับกำลังออกดอกแต่ดอกก็เริ่มจะโทรมแล้วครับ ปอกระบิดหรือว่าปอบิดปอมะบิด เรียกกันหลายชื่อครับ อันนี้ใบเขาก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์นะครับแมลงหรือว่าหนอนมากัดกิน ก็เป็นพืชสมุนไพรพื้นบ้านอีกชนิดหนึ่งครับ เขาจะใช้เกี่ยวกับพวก โรคเบาหวานนะครับ มันจะช่วยลดน้ำตาลในเลือด ส่วนที่จะใช้เขาจะเอาฝักหรือผลนะครับ ฝักเขาจะเป็น ฝักเรียวๆ ฝักเล็กๆบิดเป็นเกลียวพันกันเหมือนเส้นเชือกครับ อันนี้คือลักษณะใบ เอาฝัก ไปต้มน้ำ ผสมกับตัวยาอื่นๆเช่นฝางหรือว่า รากหญ้าคาแต่ว่าอย่าใส่เยอะนะครับ ให้ใส่แค่5 ฝัก 4 ฝัก 5 ฝัก 6 ฝักเนี่ยครับ ก็จะช่วยลดน้ำตาลในเลือดครับ จะเป็นไม้ทรงพุ่มเตี้ยๆเล็กๆครับ แต่บางต้นก็สูงท่วมหัวก็มีครับ ผมก็เคยถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอไปบ้างแล้วก็มีครับ ที่กำลังออกฝักก็มีที่กำลังออกดอกก็มีในคลิปวิดีโอเก่าๆในช่องรักป่าครับ หรือเข้าไปดูใน playlist ก็ได้ครับ playlist ชื่อ ว่านและสมุนไพร ในช่องรักป่าครับ มีอะไรให้ดูหลายๆอย่างในนั้นครับ ส่วนรายละเอียดจะเอาให้แน่นอนก็ต้องเข้าไปอ่านใน Google ครับ สำหรับผู้ที่ใคร่ในการศึกษา อันนี้ผมก็เพียงแต่นำมาให้ชมกันครับว่านี่คือต้นปอกระบิด ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ